จากรูปนี้นะครับจะเห็นได้ว่าหากเราเลี้ยงด้วยแอร์ธรรมดาเนี่ยครับจะได้สาหร่ายสีเขียวอ่อนนะครับและเมื่อปั๊มก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากโรงงานเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดสาหร่ายสีเขียวเข้ม ซึ่งอันนี้แสดงให้เห็นว่าสาหร่ายเนี่ยเมื่อเลี้ยงด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีมากกว่าการเลี้ยงด้วยอากาศธรรมดานะครับแล้วการเลี้ยงด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสามารถลดคาร์บอนที่อยู่ในอากาศได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชีวมวลสาหร่ายเนี่ยได้สูงกว่าอากาศธรรมดาเนี่ย สองจุดห้า เท่าครับผม
วิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้เราค้นพบว่าสาหร่ายขนาดเล็กที่เจริญเติบโตโดยการสังเคราะห์แสง มีศักยภาพสูงที่จะใช้เป็นวัตถุดิบแหล่งใหม่ในการผลิตพลังงานหมุนเวียน เพื่อแก้ไขปัญหาของโลกสองด้าน คือโลกร้อนและวิกฤตพลังงาน
ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพล วชิรโรจน์นะครับ เป็นนักวิจัยอยู่ที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านสาหร่ายนะครับ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับ จุดเริ่มต้นของโครงการก็คือ โครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ใช้สาหร่ายนะครับ ขนาดเล็กเพื่อใช้เลี้ยงลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนะครับ โดยในสภาวะปัจจุบันนะครับ โลกเรากำลังเผชิญสภาวะโลกร้อนนะครับ ซึ่งเป็นผลกระทบจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีปริมาณสูงนะครับดังนั้นนะครับก๊าซปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีปริมาณสูงจากทั้งภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคการขนส่งนะครับจำเป็นจะต้องมีการดูดซับนะครับเพื่อลดภาวะโลกร้อนไม่ให้โลกเราถูกทำลายนะครับแล้วก็มนุษยชาติเนี่ยยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงต่อใช้ชีวิตต่อไปได้อีกยาวนานนะครับโดยสาหร่ายขนาดเล็กนะครับมีความสามารถนะครับในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในชั้นบรรยากาศนะครับโดยที่โรงงานอุตสาหกรรมและก็ภาคการขนส่งเนี่ยที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาอย่างมากเนี่ยนะครับจะสามารถนำมาดูดซับด้วยสาหร่ายขนาดเล็กด้วยวิธีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงครับในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับสาหร่ายจะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาให้เรานะครับส่วนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่ครับก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนให้เซลล์สาหร่ายเนี่ยเติบโตเติบเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับมีปริมาณเซลล์ได้มากมายครับแล้วเราสามารถเก็บเกี่ยวเซลล์สาหร่ายเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ทำเครื่องสำอางอาหาร อาหารคนอาหารสัตว์นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพอีกด้วยครับผม ในกระบวนการเพาะเลี้ยงสาหร่ายขนาดเล็กเพื่อดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับจำเป็นจะต้องมีการใช้ photobioreactor หรือว่าเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพแบบใช้แสงนี้นะครับที่มีประสิทธิภาพในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับเริ่มต้นการใช้งานก็คือเราจะมี photobioreactor ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นทรงกระบอกนะครับแล้วก็มีการให้แสงอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อที่สาหร่ายจะใช้แสงได้อย่างสมบูรณ์นะครับส่วนในกระบวนการกวนผสมเนี่ยจะมีการ feed ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาในใต้ถังนะครับแล้วสาหร่ายเนี่ยสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากกระบวนการนี้ครับ และในกระบวนการกวนผสมเนี่ยนะครับก็จะทำให้สาหร่ายรับแสงรับอาหารนะครับแล้วก็ขับถ่ายของเสียได้อย่างทั่วถึงด้วยครับ หลังจากเราเลี้ยงด้วยกระบวนการ เอ่อด้วยใช้ photobioreactor เรียบร้อยแล้วนะครับสาหร่ายก็จะเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ครับ และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะถูกลดลงไปด้วยการใช้สาหร่ายครับผม สำหรับสาหร่ายนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นสาหร่ายน้ำจืดที่ค้นพบในประเทศไทยนะครับ เราใช้ศักยภาพของประเทศไทยเราเองนะครับ ซึ่งมีสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของสาหร่ายนะครับ และเรานำสาหร่ายน้ำจืดจากทั่วภูมิภาคในประเทศไทยเนี่ยมานำเป็นตัวอย่างในการเพาะเลี้ยงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Nostoc นะครับ มีการให้คาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่สูงนะครับ โดยสาหร่ายจะแพ็คตัวกันเป็นก้อนกลมๆนะครับ ซึ่งอันนี้จะทำให้เราสามารถเก็บเกี่ยวสาหร่ายได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นพวกสาหร่าย เป็น คลอเรลล่านะครับ ตัวนี้จะให้โปรตีนสูงนะครับ ซึ่งเมื่อนำไปทำเป็นอาหารคนหรืออาหารสัตว์แล้วครับ จะช่วยเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายของคนและสัตว์ได้ครับผม โดยโดยกระบวนการเพาะเลี้ยงทั้งหมดนะครับ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการเก็บเกี่ยวครับ ซึ่งระยะเวลานี้เป็นระยะเวลาที่ทำให้สาหร่ายเจริญเติบโตได้สูงที่สุดนะครับ แล้วก็สาหร่ายสามารถผลิตสารที่มีมูลค่าสูงออกมาได้อย่างต่อเนื่องด้วยครับ ในปัจจุบันนะครับมีการนำ photobioreactor เนี่ยครับไปตั้งอยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เมื่อโรงงานอุตสาหกรรมผลิตก๊าซเสียหรือ off flue gas ออกมาจากโรงงานแล้วเนี่ยสามารถนำมาใช้เพาะเลี้ยงสาหร่ายได้โดยตรงนะครับ หากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นนะมีความบริสุทธิ์ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการดีที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงสาหร่ายครับ ในการปฏิบัติการจริงๆ เราก็จะมีการนำ photobio bioreactor เนี่ยครับไปตั้งข้างโรงงานครับ และโรงงานก็จะดึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผลิตขึ้นจากกระบวนการผลิตนะครับ มาใช้เลี้ยงเพาะเลี้ยงสาหร่ายครับ จากรูปนี้นะครับจะเห็นได้ว่าหากเราเลี้ยงด้วยแอร์ธรรมดาเนี่ยครับจะได้สาหร่ายสีเขียวอ่อนนะครับ และเมื่อปั๊มก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากโรงงานเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดสาหร่ายสีเขียวเข้ม ซึ่งอันนี้แสดงให้เห็นว่าสาหร่ายเนี่ยเมื่อเลี้ยงด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีมากกว่าการเลี้ยงด้วยอากาศธรรมดานะครับ แล้วการเลี้ยงด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสามารถลดคาร์บอนที่อยู่ในอากาศได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชีวมวลสาหร่ายเนี่ยได้สูงกว่าอากาศธรรมดาเนี่ย สองจุดห้า เท่าครับผม เมื่อเราเพาะเลี้ยงสาหร่ายจนเจริญเติบโตได้เต็มที่แล้วนะครับ เราจะมีการวิธีการเก็บเกี่ยวสาหร่ายนะครับ ด้วยวิธีการกรองหรือว่าทำการปั่นเหวี่ยงนะครับ แยกอาหารเลี้ยงสาหร่ายกับสาหร่ายออกจากกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับสาหร่ายจะถูกนำมาวิเคราะห์นะครับ ทั้งคุณภาพทางเคมีและก็ชีวภาพ เพื่อไม่ให้มีสารปนเปื้อนนะครับ ซึ่งเกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราใช้ในการผลิตนะครับ แล้วก็เชื้อจุลินทรีย์ตัวอื่นๆด้วยครับ ก่อนที่นำจะไปทำแปรรูปไปเป็นอาหารคนอาหารสัตว์หรือว่าเครื่องสำอางต่อไปครับ